สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Learn นะครับ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 กับคุณครูโอ๊ตนะครับ นักเรียนอย่าลืมหยิบหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .5 ของอักษรมานะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตเนี่ยจะพานักเรียนไป ฝึกอ่านออกเสียงกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ระหว่างร้อยแก้วกับร้อยกรองเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ และนักเรียนเนี่ยสามารถบอกครูได้ไหมครับว่า ข้อความไหนคือร้อยแก้ว และข้อความไหนคือร้อยกรองนะครับ นักเรียนลองตอบคำถามครูสิครับว่าในกรอบสีฟ้าที่พี่เสื้อส้มเนี่ยกำลังอ่านให้นักเรียนฟังอยู่เนี่ย เป็นร้อยแก้ว หรือร้อยกรองครับ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใครที่ตอบ ร้อยกรองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าพี่เสื้อส้มเนี่ยกำลังอ่าน กาบยานีสิบเอ็ดนะครับเป็น คำประพันธ์ประเภทร้อยกรองนั่นเองนะครับเอ๊ะ แล้วบางคนถามว่าร้อยแก้วล่ะคืออะไร ร้อยแก้วก็คือข้อความที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับเป็นความเรียงที่เรียงต่อกันแบบไม่มีฉันทลักษณ์นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นในกรอบสีฟ้าเนี่ยจะมีฉันทลักษณ์กำกับอยู่ได้แก่สัมผัสนอกนะครับเช่นไหมครับคำว่ากรองกับคำว่า นอง อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าฉันทลักษณ์หรือสัมผัส ต่อไปครับ เรามาลองอ่านออกเสียงร้อยกรองที่พี่เสื้อส้มเนี่ย ให้เราอ่านกันดีกว่านะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ ร้อยแก้วและร้อยกรองเน้นทำนองมีจังหวะ ฝึกอ่านไม่ลดละแล้วหนูจะอ่านได้ดี อีกครั้งนะครับ ร้อยแก้วและร้อยกรองเน้นทำนองมีจังหวะ ฝึกอ่านไม่ลดละแล้วหนูจะอ่านได้ดีเก่งมากครับอันนี้เป็นการอ่านออกเสียงร้อยกรองนั่นเองประเภทกาบยานีสิบเอ็ด แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาการอ่านออกเสียงร้อยแก้วและการอ่านออกเสียงร้อยกรองครูเนี่ยอยากจะทำความเข้าใจเรื่องความสำคัญของการอ่านกันก่อนว่า เอ๊ะ การอ่านเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแล้วการอ่านที่มีประสิทธิภาพเนี่ย เราจะต้องทำอะไรได้บ้างเรามาดูที่ข้อความด้านล่างกันนะครับ ความสำคัญของการอ่าน การอ่านเป็นเครื่องมือในการศึกษาหาความรู้ นะครับเป็นเครื่องมือในการศึกษาหาความรู้ ของคนที่ไม่รู้นะครับเราอยากรู้เราก็ต้องอ่าน ใช่ไหมครับและเป็นปัจจัยสำคัญในการคิดแก้ปัญหาต่างๆให้ประสบการณ์แก่ผู้อ่าน นะครับการอ่าน ที่มีประสิทธิภาพผู้อ่านเนี่ยจำเป็นต้อง เข้าใจจุดมุ่งหมายและความนึกคิดของผู้เขียน อันนี้เป็นการอ่านที่มีประสิทธิภาพนะครับนักเรียนจะต้องเข้าใจจุดมุ่งหมายและความนึกคิดของผู้เขียนก่อน สามารถจับใจความสำคัญจากเนื้อหาที่อ่านได้ และแสดงความคิดเห็นนะครับและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน สุดท้ายคือการนำความรู้และข้อคิดที่ได้รับจากการอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้เรียกว่าการอ่านที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่สักแต่อ่านออกเสียงไม่ใช่สักแต่อ่านในสิ่งที่เราเห็นแต่เราจะต้องคิดวิเคราะห์และนำไปประยุกต์ใช้ให้ได้ครับ เรามาเข้าสู่ตัวการอ่านออกเสียงกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วยังจำได้ใช่ไหมครับร้อยแก้วคืออะไร มีหลักการอ่านดังต่อไปนี้ครับ ไปดูกันเลยนะครับข้อที่หนึ่ง หลักในการอ่านออกเสียงร้อยแก้วข้อที่หนึ่งคือนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจบทอ่าน ความหมายของคำ สำนวน ความคิดสำคัญของเรื่องที่อ่านนะครับสิ่งแรกเลยนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจบทอ่านของเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหมายของคำสำนวนความคิดสำคัญ พอนักเรียนทำความเข้าใจเสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้น้ำเสียงให้ไพเราะน่าฟัง เน้นถ้อยคำอย่างถูกต้องสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องนั่นเอง นะครับข้อที่สองนะครับ อ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะครับอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี หรืออ่านให้ถูกต้องตามความนิยมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านออกเสียงควบกล้ำ การอ่านออกเสียงหอนำ การอ่านอักษรย่อ ต้องใช้ความรู้เหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับในการอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธี ควบกล้ำรอเรือลอลิง นะครับอ่านออกเสียงให้ชัดและถูกต้องนะครับ ผู้อ่าน จะทราบหลักเกณฑ์การอ่านโดยการศึกษาว่าคำใดอ่านอย่างไรและใช้พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานในการช่วยนะครับ บางคำเราอ่านออกเสียงไม่ถูก เราอ่านไม่เป็นเราไม่ทราบความหมาย มีตัวช่วยนะครับคือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนั่นเองนักเรียนสามารถเปิดเพื่อค้นหาคำและความหมายของคำที่นักเรียนไม่ทราบความหมายได้ ข้อต่อไปนะครับ หลักในการอ่านออกเสียง บทร้อยแก้วข้อที่สามนะครับ อ่านออกเสียงพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ถูกต้อง ออกเสียงคำที่มีรอเรือเห็นไหมครับ อออกเสียงให้ถูกต้อง คำที่มีรอเรือลอลิงเป็นพยัญชนะต้นหรือคำควบกล้ำให้ชัดเจนนะครับรอเรือนี่สำคัญนะครับต้องออกเสียงให้ชัดเจน ข้อที่สี่ครับ อ่านโดยแบ่งจังหวะวรรคตอนนะครับสิ่งสำคัญก็คือการอ่านโดยแบ่งจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง นะครับโดยนักเรียนเนี่ยสามารถฝึกฝนด้วยการทำเครื่องหมายทับ นี่แหละครับคือเครื่องหมายแบบนี้ นะครับ คั่นข้อความที่เว้นวรรคเพราะหากอ่านเว้นวรรคผิดความหมายก็ผิดไปด้วยนะครับหรือบางคนเนี่ยอ่านเร็วนะครับข้อความติดกันเป็นพืช ความหมายก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีการเว้นจังหวะคำ นะครับเพื่อช่วยในการหายใจด้วยนะครับและเพื่อความหมายของข้อความด้วย จะได้ถูกต้องนะครับอย่าอ่านเร็ว ความผิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายครับ และข้อสุดท้ายนะครับ หลักการอ่านร้อยแก้วคืออ่านให้คล่องนะครับคือนักเรียนต้องอ่านให้คล่องเลยนะครับฝึกอ่านเยอะๆฝึกทำความเข้าใจกับมันเยอะๆ ค้นหาคำศัพท์คำไหนที่เราไม่ทราบเราก็ไปค้นเขียน short note หรือว่าบันทึกเป็นข้อความสั้นๆเล็กๆเอาไว้ที่ข้อความด้านบนด้วยดินสอก็ได้ครับ ไม่อ่านตะกุกตะกักโดยต้องฝึกอ่านอยู่เสมอนี่เลยครับคือสิ่งสำคัญในการอ่าน คือต้องฝึกอ่านอยู่เสมอนั่นเองสิ่งนี้แหละครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยอ่านได้คล่องแคล่วมากขึ้น นะครับ ต่อไปครับ เป็นการอ่านแบบที่สอง อันนี้อาจจะยากขึ้นนิดนึงนะครับมากกว่าการอ่านร้อยแก้วคือการอ่านอะไรครับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนั่นเองโอ้โหอันนี้นอกจากจะต้องใช้การวรรคคำ การเข้าใจความหมายการเข้าใจศัพท์การอ่านที่ถูกต้อง นักเรียนยังอาจจะต้องมีการใส่ทำนองใช่ไหมครับที่เรียกว่าทำนองเสนาะลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านออกเสียงร้อยกรองเนี่ยยากขึ้นแต่ไม่ยากเกินไปสำหรับ ลูกศิษย์ของครูโอ๊ตนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเนี่ยคือการอ่านแบบไหน นะครับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองคือการอ่านคำประพันธ์ที่เป็นโคลง ฉัน กาบกลอนร่าย เห็นไหมครับที่มีฉันทลักษณ์หรือแบบแผนในการแต่งเฉพาะแบบ สามารถอ่านได้สองแบบนะครับสามารถอ่านได้สองแบบแบบที่หนึ่งคือการอ่านแบบออกเสียงปกติ นะครับ อ่านร้อยกรองแต่ว่า ไม่ต้องใส่จังหวะทำนองเสนาะลงไปเขาเรียกว่าการอ่านออกเสียงแบบปกติ กับการอ่านแบบที่สองคือการอ่านเป็นทำนองเสนาะนั่นเองนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเอ๊แล้วการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยจะมีหลักการอ่านอย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกจังหวะ เห็นไหมครับอ่านให้ถูกจังหวะตามฉันทลักษณ์ของ คำประพันธ์แต่ละชนิด คำประพันธ์แต่ละชนิดเนี่ยจะมี จำนวนคำที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกก็คือนักเรียนจะต้อง อ่านให้ถูกจังหวะโดยการแบ่งวรรคแบ่งคำให้ถูกต้องว่าวรรคหน้าควรจะอ่านเป็นจังหวะอย่างไรเรามีตัวอย่างให้ดูสองตัวอย่างนะครับคือการอ่านกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะครับ ขออภัยนะครับ การอ่านกลอนสุภาพหรือกลอนแปด เว้นจังหวะแบบนี้ครับ น่ามีแปดคำใช่ไหมครับนักเรียนก็ต้องแบ่งเป็น สาม สอง สาม หรือในบางบทเนี่ยแต่ละวรรคเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็นเก้าคำนักเรียนก็เพิ่มเป็นสาม สาม สาม นะครับนี่เลยครับ สาม สอง สามและสาม สาม สาม เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ พอเราได้บท ที่เราจะต้องอ่านมาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่นักเรียนควรจะทำเลยก็คือการ ใช้เครื่องหมายทับเนี่ยในการขีดเพื่อเว้นจังหวะคำ วรรคนี้ควรอ่านอย่างไรวรรคนี้ควรอ่านอย่างไรโดยการเริ่มจากการอ่านแบบปกติก่อนค่อยไปอ่านทำนองเสนาะนะครับ เราจะต้องเข้าใจความหมาย แล้วก็เว้นวรรคให้ถูกต้องก่อนก่อนที่จะใส่ทำนองเสนาะลงไป เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ จากเรื่องพระอภัยมณีนะครับ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้เกิดในใต้ล่าสุธาทาน ขอพบพานพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห้วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมมารา เชยพกาโกสุมปทุมทอง เจ้าเป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง จะติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป เห็นไหมครับถ้าเราแบ่งจังหวะได้ถูกต้องแม้เราอ่านปกติก็จะมีความไพเราะเนี่ยซ่อนอยู่ อีกทั้งนักเรียนเนี่ยสามารถถ้าเข้าใจความหมายนักเรียนจะสามารถใส่อารมณ์ลงไปได้ด้วยนะครับถ้านักเรียนทราบความหมายแต่ถ้านักเรียนไม่ทราบความหมายเนี่ยนักเรียนก็จะไม่อินไปกับบทประพันธ์นั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับคำยากในบทประพันธ์บทนี้ได้แก่คำว่าอะไรบ้างครับมหันนบ นักเรียนทราบไหมครับว่ามหันนบเนี่ยแปลว่าอะไร นะครับมหันนบเนี่ยแปลว่าห้วงน้ำที่ใหญ่นั่นเองนะครับห้วงน้ำใหญ่ก็คืออาจจะเป็นมหาสมุทรทะเล เห็นไหมครับแม้เนื้อเย็นเนื้อเย็นก็หมายถึง นางอันเป็นที่รักแม้เนื้อเย็นเนี่ยเป็นทะเลพี่เนี่ย ก็จะไปขอเกิดเป็นมัจฉาเห็นไหมครับ ความเนี่ยจะล้อกันก็คือเกิดเป็นปลานั่นเองขอได้เชยชิดพิสมัยอยู่ในห้วงมหันนบใหญ่ หรือแม้กระทั่ง นะครับ แม้เป็นบัวนะครับก็คือถ้าเนื้อเย็นเนี่ยหรือว่านางเป็นที่รักเนี่ย เป็นดอกบัว นะครับตัวพี่เนี่ยก็ขอเป็นภุมมารา ก็คือเป็นแมลงนั่นเองผู้พึ่งนั่นเองนะครับไปเชยอยู่ในดอกบัวนั่นเองก็คือเข้าไปผสมเกสรนะครับเข้าไปได้ชิดพิสมัยนั่นเองนะครับ เป็นถ้ำเห็นไหมครับ แม้นางเนี่ยเกิดเป็นถ้ำพี่ก็จะขอเกิดเป็น ราชสีห์นะครับเห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจความหมายเนี่ยบทประพันธ์ก็จะไพเราะขึ้นนั่นเองต่อไปนะครับเรามาดูอีกตัวอย่างของการอ่านร้อยกรองกันนะครับคือการอ่านกาบยานีสิบเอ็ด ชื่อบอกแล้วนะครับว่า กาบยานีสิบเอ็ดวรรคหน้าห้าวรรคหลังหกคำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวรรคหน้าห้าวรรคหลังหกเราจะแบ่งยังไงดีครับก็แบ่งเป็นสอง สาม สาม สามนั่นเองนะครับวรรคหน้าเราก็จะแบ่งเป็น สองคำกับสามคำและ ถ้าเป็นวรรคหลังมีหกคำก็จะแบ่งเป็นสามกับ สามนั่นเองนะครับเรามาลองอ่านสักหนึ่งบทนะครับ คำประพันธ์นะครับชื่อว่าพรุ่งนี้ ของโชติช่วงนาดอน เรามาลองอ่านพร้อมกันนะครับ พรุ่งนี้ผัดพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้มากเหลือหลาย ทุกสิ่ง จักเปล่าดายปล่อยสบายรอพรุ่งนี้ เรื่องราวธุระใด จงเร่งให้เหมาะพอดี กำหนดเวลามีเพราะพรุ่งนี้ไม่รอเรา กิจการงานทุกสิ่ง แม้ทอดทิ้งคอยนิ่งเฝ้า ผัดวันพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้มีกี่หนกัน เห็นไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยพูดถึงการผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองคำว่าผัดตัวนี้ นักเรียนทราบความหมายไหมครับแปลว่าอะไร ผัดตัวนี้แปลว่าเลื่อน นะครับ การเลื่อนไปนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอ่ะพรุ่งนี้ก็เป็นอีกพรุ่งนี้หนึ่งนะครับ บทประพันธ์บทนี้เนี่ย พรุ่งนี้จะมีอีกกี่หน นะครับเวลาไม่เคยรอท่านะครับเพราะฉะนั้น จงเริ่มอ่านตั้งแต่วันนี้อย่ารอพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปครับ นอกจากการแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องแล้วตามลักษณะคำประพันธ์แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นกลอนสุภาพก็แบ่งเป็น สาม สอง สาม หรือแบบ สาม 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 นะครับถ้าเป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดก็ต้องแบ่งเป็น สอง สาม และ สาม สาม นั่นเองถูกไหมครับเพราะวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำนะครับต่อไปครับ การอ่าน ร้อยกรองข้อที่สองนะครับ นักเรียนจะต้องอ่านให้เอื้อสัมผัส และคำคล้องจองนะครับเอื้อสัมผัสนะครับเอื้อสัมผัสคืออะไรนะครับก็คือสัมผัสที่อยู่ในวรรคนั่นเองนะครับ อันนี้คือการเอื้อสัมผัสในวรรคนั่นเองนะครับ เอื้อสัมผัสในวรรคนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับเช่น ข้าขอเคารพอภิวาท บรมนาถบพิตรอดิศรอันนี้คือการอ่านแบบปกตินะครับ แต่ในการอ่านบทร้อยกรองเนี่ยนักเรียนควรจะอ่านให้เอื้อสัมผัสในด้วยนะครับเพื่อจะได้เกิดจังหวะที่ไพเราะมากขึ้นนะครับ อภิวาทเนี่ยเราก็จะอ่านเป็นอบพิวาทเพื่อจะได้คล้องสัมผัสกับคำว่า รบนั่นเองใช่ไหมครับก็เป็นรบอบพิวาท นะครับบรมนาถบพิตร อดิศรเราก็อ่านเป็นอดิศรให้เป็นเสียงดิดนะครับเพื่อจะได้คล้องสัมผัสกับคำว่า พิษนั่นเองเห็นไหมครับลักษณะนี้แหละครับเราเรียกว่าการเอื้อสัมผัสนะครับก็คือสัมผัสที่อยู่ในวรรคนั่นเองนะครับ อภิวาทก็เป็นอบพิวาทนะครับเพื่อให้สัมผัสกับคำว่าเคารพ เห็นไหมครับรบ อบนะครับแล้วก็คำว่าอดิศรเนี่ยเราก็อ่านเป็นอดิศรดิดนะครับเพื่อให้สัมผัสกับคำว่าบพิตร พิษกับดิดเห็นไหมครับเป็น สัมผัสสระนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่สาม ในการอ่านออกเสียงร้อยกรองนักเรียนจะต้องอ่านเน้นเสียงสัมผัส โดยการทอดเสียงคำที่รับส่งสัมผัสระหว่างวรรค ให้ยาวกว่าปกติ นะครับการอ่านเพื่อเน้นเสียงสัมผัส สัมผัสตัวนี้คือสัมผัสอะไรนะครับก็คือสัมผัสระหว่างวรรคนั่นเองนะครับเราเรียกว่าสัมผัสนอกนะครับ สัมผัสนะครับตัวนี้ก็คือสัมผัสนอกนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นสัมผัสในวรรคใช่ไหมครับอันนี้เป็นสัมผัสที่อยู่นอกวรรคหรือเรียกว่าสัมผัสระหว่างวรรคก็ได้สัมผัสแบบนี้เป็นสัมผัสบังคับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยควรอ่านทอดเสียงคำที่เราเนี่ยรับส่งสัมผัสกันนะครับให้มันยาวกว่าปกตินะครับยกตัวอย่างเช่น หมู่บ้านย่านชายคลองตะวันส่องสว่างใส เห็นไหมครับเราก็เน้นคำที่มันส่งสัมผัสคือตัวหนานั่นเองคำว่าคลอง ส่อง ใสตัวนี้จะส่งสัมผัสไปไกลกับไก่ใช่ไหมครับนักเรียนก็ต้องควรอ่านให้มันทอดเสียงแล้วก็เน้นคำนี้ให้มีจังหวะที่ยาวกว่าปกติ หมู่บ้านย่านชายคลอง ใช่ไหมครับย่านชายคลองเห็นไหมครับตะวันส่องสว่างใส นกร้องมาไกลไกลเสียงไก่ขัน ทุกบ้านเรือนเห็นไหมครับ เราต้อง ทอดเสียงคำที่สัมผัสกันนะครับเพื่อให้เกิดจังหวะที่ไพเราะมากขึ้นนะครับและสองข้อสุดท้ายนะครับคือการอ่านรวบคำนะครับในวรรคที่มีจำนวนพยางค์เกินโดยอ่านพยางค์หน้าเร็ว นะครับและเน้นเสียงที่พยางค์หลัง นักเรียนทราบคำว่าจำนวนพยางค์เกินไหมครับจำนวนพยางค์เกินเนี่ยมักจะเป็นคำที่ออกเสียงอะ ใช่ไหมครับเราทราบอยู่แล้วว่าเสียงอะเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยเราอ่านกึ่งเสียงอยู่แล้วและพออยู่ในคำประพันธ์เนี่ยบางทีเนี่ยวรรคนี้มีห้าแต่พอเราเติมคำว่าสบายไปมันกลายเป็นหกพยางค์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนอ่านคำว่าสบายเนี่ยโดยการอ่านพยางค์หน้าให้เป็นยังไงครับเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อ่านพยางค์หลังเนี่ยให้เน้นทอดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายการอ่านออกเสียงคำแต่ละคำต้องชัดเจนและเนิบนาบนะครับ อ่านต้องชัดแล้วก็เนิบนาบกว่าเสียงพูดปกติคือพูดปกติเนี่ยเราอาจจะพูดเร็วใช่ไหมครับแต่เวลาอ่านเป็นร้อยกรองเนี่ยนักเรียนควรอ่านให้เนิบช้ากว่าปกติแต่ไม่ต้องยานจนฟังแล้วแบบเออจับสัมผัสไม่ถูกนะครับฟังไม่รู้เรื่องไม่ได้นะครับอ่านให้เนิบช้ากว่าปกติเล็กน้อยนะครับ แต่จะต้องอ่านให้พอเหมาะไม่เนิบนานหรือเร็วจนเกินไปและเมื่อจะจบต้องทอดเสียงหรือจังหวะให้ช้าลงนะครับพอใกล้จบเนี่ยก็ทอดเสียงให้ช้าลงหน่อยนะครับ ต่อไปเราเข้าไปดูแบบฝึกหัดกันสักนิดนะครับเพื่อทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับ การอ่านออกเสียงหนังสือประเภทใด ควรอ่านเป็นทำนองเสนาะนักเรียนอย่าลืมนะครับโจทย์ถามอะไรอาจจะวงกลมเอาไว้นิดหนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าการอ่านออกเสียงหนังสือประเภทใดควรอ่านเป็นทำนองเสนาะ ทำนองเสนาะก็คือการอ่านคำประพันธ์คือการอ่านร้อย กรองนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบได้เลยข้อนี้นะครับ ก็ไก่บทความอันนี้เป็นความเรียงยาวๆร้อยแก้วใช่ไหมครับ ขอไข่บันเทิงคดีอันนี้ก็เป็นนิทานใช่ไหมครับการ์ตูนใช่ไหมครับ ข้อควายบทประพันธ์และงองูบทวิเคราะห์ข่าวมีอยู่ข้อเดียวนะครับที่แตกต่างจากพวกคือบทประพันธ์นั่นเองคืออ่านแบบร้อยกรองที่เราได้เรียนมาสักครู่นี้นะครับคือต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะนะครับและข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดแบ่งวรรคตอนการอ่าน บทร้อยกรองไม่ถูกต้องจำได้ใช่ไหมครับคำว่าไม่วงเอาไว้ก่อนเลยนะครับโจทย์ถามคำว่าไม่ให้วงเอาไว้ก่อนเลยการลืมนะครับว่าโจทย์ถามว่าไม่นะครับ ก็ฟูมฟายชนนาโสกาไล นะครับก็ฟูมฟายชลนาโสกาไล นะครับ ข้อขอไข่นะครับพระโอรสรู้แจ้งไม่แคลงจิต ขอควายครับรำคาญคิดเสียใจมิใคร่หาย และงองูครับด้วยแม่กลับอัปลักษณ์เป็นยักษ์ร้าย มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับที่แบ่งวรรคตอนไม่ถูกต้องเพราะอ่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้จังหวะที่ถูกต้องตอบข้อไหนดีครับ ข้อคอควายใช่ไหมครับข้ออื่นเนี่ยแบ่งเป็นสาม สาม สามใช่ไหมครับพระโอรสก็เป็นสาม สอง สามแต่ข้อนี้เนี่ยแบ่งผิดนะครับเพราะแบ่งเป็นอะไรครับสอง สาม สามใช่ไหมครับแต่ข้ออื่นเนี่ยแบ่งเป็นสาม สาม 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 สอง สามนะครับแล้วก็เป็นสาม สาม สามหมดเลยเห็นไหมครับมีอยู่ข้อเดียวที่แบ่งผิดก็คือคอควายนั่นเองที่แบ่งเป็นสอง สาม สามเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยก็เลยอ่านแบบ ไม่ลงจังหวะต้องเป็นรำคาญคิดเสียใจมิใคร่หายต้องแบ่งอย่างนี้ถึงจะถูกนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ครูโอ๊ตเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษานะครับเพื่อทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนในคาบนี้กันนะครับจะได้ฝึกอ่านได้อย่างถูกต้องทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง สำหรับคาบนี้ครูโอ๊ตขออนุญาตไปเตรียมเนื้อหาในคาบถัดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education